สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำขนมครกโบราณ แป้งกรอบนอกนุ่มในกันค่ะ สูตรนี้สามารถทำทานเองที่บ้านหรือจะทำขายก็ได้นะคะ ก่อนจะไปรับชมรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ้านจูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหน้าที่จะใส่ขนมครกนะคะ ใครจะใส่อะไรก็ได้ค่ะ แต่วันนี้มีข้าวโพด มีมันหวาน มีต้นหอม และก็ตัวถึงมันม่วงด้วยนะคะ นำไปนึ่งให้สุกค่ะ ใครจะนำไปใส่เครื่องปั่นก็ได้นะคะ แต่วันนี้จุ๊ขอใช้เป็นเครื่องปั่นมือแบบนี้ค่ะ ปั่นแบบนี้แล้วมันกระเด็นนิดหน่อยนะคะ จูเลยได้เปลี่ยนเป็นภาชนะใส่เป็นทรงสูงค่ะ เขาจะได้ไม่กระเด็นนะคะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ตัวเนื้อของเขาจะมีความเหลวประมาณนี้ค่ะ เราต้องพักแป้งไว้ก่อนนะคะ ขั้นต่ำคือ สามสิบ นาทีหรือมากกว่าค่ะเมื่อเราพักแป้งเสร็จแล้วนะคะ สังเกตค่ะ เราจะได้เนื้อแป้งที่ข้นขึ้นนะคะ หลังที่เราพักแป้งเสร็จแล้วค่ะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ หรือเป็นน้ำมันพืชก็ได้ค่ะ มาทาก่อนที่เราจะหยอดขนมครกลงไปนะคะ วันนี้ใช้เป็นถาดของขนมทาโกยากิแทนนะคะ เพราะว่าที่นี่หาไม่ได้เลยนะคะ ถาดสำหรับขนมครกค่ะ คนแป้งก่อนทุกครั้งที่จะหยอดนะคะ ตัวหน้ากะทิก็เช่นกันนะคะ คนทุกครั้งก่อนที่เราจะหยอดค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันลองแซะๆดูนะคะว่าเขาสุกหรือยังค่ะ ถ้าด้านล่างสีเหลืองสวยแบบนี้แล้วก็สุกสามารถตักขึ้นมาได้เลยนะคะ เขาตักง่ายมากๆนะคะ ใช้แค่ไม้จิ้มฟันตักขึ้นมาแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้ช้อนช่วยก็ได้นะคะ ระหว่างรอถาดที่สองก็สุกนะคะ เรามาดูถาดแรกกันก่อนค่ะว่าเนื้อก็จะเป็นยังไงนะคะ คือเขาจะมีความกรอบมากๆนะคะ ส่วนหน้าของเขาก็ยังมีความนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ ตัวขนมจะสุกร่อนตักง่ายมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ หากใครที่อยู่ต่างแดนนะคะ หารางขนมครกยาก รางทำขนมทาโกยากิจะสามารถหาซื้อได้ง่ายกว่านะคะ จูซื้อทางออนไลน์ค่ะ ตัวหลุมเขาอาจจะมีความลึกกว่าตัวขนมครกนะคะ แต่ว่าทดแทนกันได้ค่ะ ขนมครกของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ใครจะทานกับชาหรือกาแฟหรือจะเป็นอาหารว่างก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวขนมเขาจะมีความมัน มีความหวาน มีความเค็มเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีความหอมจากตัวหน้าของที่เราใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอม เป็นข้าวโพด หรือจะเป็นมันหวานนะคะ ใครชอบอะไรก็ใส่ตามที่ชอบได้เลยค่ะ สูตรนี้แนะนำเลยนะคะจะมีความกรอบนอกและก็นุ่มในชุ่มฉ่ำอร่อยมากเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ